เดินเที่ยวตลาดนัดที่สีลม ถนนสีลม กรุงเทพมหานคร บรรยากาศอาจจะมีเสียงดังไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับถนน เดินข้างถนนก็เสียงดังหน่อย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ การเที่ยวชมตลาดนัดสีลมกัน ใกล้จะถึงตลาดนัดสีลมแล้วครับ คนกำลังเดินพลุ่นพล่านกำลังเดินซื้อของอยู่ เริ่มเข้าสู่ตลาดนัดสีลมกัน เขาก็จะขายข้างทางประมาณนี้ครับ ตามฟุตบาทประมาณนี้ ถึงตลาดนัดสีลมแล้ว คนเยอะแยะเลย กับข้าวอาหารและอันอื่นอีกมากมาย เยอะแยะเลือกซื้อเลือกหาได้ตามใจชอบครับ พี่สาวก็เริ่มจะไปซื้อของแล้วนะครับ
You want?
Okay. I walk once.
นี่อะไรอ่ะ
ข้างไฟเดนต่างๆ
แต่นี่หอมกว่าใช่ไหม
มันหอมไปเลย
อันนี้ก็จะหอม
ด้วย
เอาอันนี้อันเดียวแต่อันนี้